สวัสดีครับทุกคนหลังจากที่มีประเด็นดราม่าร้อนแรงแล้วก็ฉ่ำมากนะฮะตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับสำหรับวิธีการเลี้ยงน้องวิธีการจับน้องหรือว่าวิธีการดูแลน้องนะฮะซึ่งอาจจะเกิดจากความผิดปกติของผู้เลี้ยงเองนะครับหรือว่าเกิดจากความไม่รู้หรือว่าเกิดจากความรู้เท่าไม่ถึงการอันนี้ก็แล้วแต่นะแต่ในมุมของผมเนี่ยมองในอีกแบบหนึ่งนะครับว่าโอเคแหละพอเรื่องนี้เกิดขึ้นมานะมีหลายๆอย่างที่ทำให้เราได้เรียนรู้กันไปนะครับเช่นวิธีการจับน้องนะฮะที่ผมกำลังจะเอามาบอกทุกคนนะครับนกเป็นสัตว์ปีกที่มีแกนกลางลำตัวนะครับที่มีน้ำหนักแล้วก็ใช้ปีกในการพยุงร่างกายในการบินในแต่ละครั้งนะครับเพราะฉะนั้นน่ะเวลาเราจับน้องหรือว่าประคองน้องเนี่ยวิธีการจับลักษณะใช้ปีกกลางออกมาและปล่อยลำตัวทิ้งดิ่งลงมาเนี่ยมันเหมือนกับการที่เราถูกขึงถูกตรึงไว้นะน้ำหนักมันก็จะลงมาที่ตัวทำให้น้องเจ็บได้ถ้าเราโดนดึงแขนทั้งสองข้างกลางออกนะครับแล้วปล่อยน้ำหนักลงมาเราก็มีความรู้สึกเจ็บเมื่อยล้านะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ควรกางปีกน้องสองข้างพร้อมกันโดยที่ไม่มีอะไรรับน้ำหนักในส่วนของแกนกลางตัวนี้นะครับเราควรที่จะประคองแกนกลางของน้องโดยเอาอุ้งมือของเราเนี่ยจับไว้แล้วก็ค่อยๆสยายปีกเขาออกมา ต้องบอกว่าค่อยๆสยายนะครับไม่ใช่พรึบพรับออกมานะเหมือนเราโดนดัดแขนนะอ่ะพูดง่ายๆเนาะ สำหรับนกโตนะฮะคนนี้นะเจ้าอึ่งอ่างเนี่ยนกโตค่อนข้างเชื่องนะครับยังไงต่อให้เชื่องแค่ไหนผมก็ต้องประคองแกนกลางเขาไว้ นะอย่างที่บอกว่าน้ำหนักตัวน้องอยู่ที่แกนกลางเราไม่สามารถที่จะห้อยต่องแต่งได้นะครับ สำหรับคนนี้นะครับนกโตแล้วนะฮะเข้าสู่วัยวีนแล้วหรือในส่วนของนกที่อาจจะไม่เชื่องเนี่ยเรามีอุปกรณ์นะฮะสำหรับการช่วยจับนะฮะสังเกตดูนะฮะมือขวาผมเนี่ยใส่ถุงมือไว้นะฮะจับน้องเนี่ยน้องแทบจะไม่แงบไม่กัดเลยแต่ดูอีกข้างหนึ่งนะเนี่ยผมไม่ใส่ถุงมือจับปุ๊บจิกปั๊บจับปุ๊บจิกปั๊บเพราะฉะนั้นนะเราต้องใช้อุปกรณ์ช่วยนะฮะเราประคองท้องเขาไว้เหมือนเดิมนะประคองลำตัวแกนกลางไว้เหมือนเดิมแล้วก็ค่อยๆสยายปีกออกมาก็จะมีอาการขัดขืนปกตินะครับแต่ถ้าน้องขัดขืนแล้วก็ไม่ควรที่จะไปดื้อดึงขัดขืนเขาต่อนะครับเนาะเพราะจะเกิดทำให้น้องเครียดได้และน้องกลัวมือได้นะครับฝากทุกคนไว้ด้วยนะฮะนี่คือวิธีการที่ถูกต้องสำหรับการจับน้องนะจ๊ะ